สัมภาษณ์
สัมภาษณ์มาจากไหนครับ
สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ชอบอ่า
<clears throat> You drive very fast.
My bike is not fast.
Really? But you're fast. <laughs>
Thank you.
And uh, good luck for every rider here. Honda. And you have the competition?
Yes, twenty twenty-one.
Yes. Okay, two days, yeah. Yeah. Okay, I wish all rider good luck. Yeah.
Thank you.
Yes, thank you.
Thank you.
อะไรอะ
ฮะ
Thank you very much. โอเค
เย่อะไรเนี่ย
เขาพูดว่าไงหรอกเขาพูดว่าไงเฟอร์ก่อนเขาพูดว่าไงเฟอร์น้องเฟอร์ก่อนเขาพูดว่าไง
ไม่รู้
ไม่รู้เอาเขาพูดว่าไง
บอกว่า คุณขี่เร็วมากเลย แต่ชินโจบอกว่ามอเตอร์ไซค์เขาไม่เร็วครับ แล้วเขาบอกว่าคุณขี่เวลาเท่าไหร่
อ๋อ อ่า
แล้วชินโจบอกว่า
ไม่ใช่
ยี่สิบครับ
บอกว่า
อาโจก็ว่าไงเอาอาโจ
เฮ้ย เอาเขาเขาเขาบอกว่าโจอะขี่เร็วแต่โจบอกว่ารถเขารถโจช้าเขาบอกไม่แต่คุณคุณเป็นนักขี่ที่เร็วตอนนี้เขาบอกมีแข่งวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดใช่ไหมไม่ใช่ถามเวลา
นะ อ่าต้อง อ๋อไอ้เหี้ยรู้ที่เวลา
เขาเขาก็บอกว่าโชคดี
Thank you. Very good. Woo. Can you come from
Uh, Sweden.
Sweden?
Yes.
Okay. You like
Now market.
You like Thailand? อ๋อหนาวมาก
ช่วงนี้หนาว
สวีเดน
I like, yes.
You like Thailand?
Yes, yes.
โอ้ นี่
ช่วงนี้หนาว
สมเกียรติจันทรา
ใช่
Thailand
Very good.
Very good. โอเคสมเกียรติฟังไว้
ดีมาก
มีทองกล้อง
Very fast.
เอฟ ซี เอฟ ซี กล้อง
กล้องกล้อง
โอ้ very good.
Yes.
คิงคองกล้อง
น้องโจถามเขาอายุเท่าไหร่ละรุ่นเดียวกันกับพ่อไหม
How old are you?
อ่า
เอาเอาอยู่
How old are you?
Uh, fifty.
ห้าสิบ
ห้าสิบโอเคโอเคยังไม่แก่บอกเขายังไม่แก่
Not old.
เนี่ย
Oh,
นี่ fifty four
โจ ถามวันนิดนึงเขาชอบผู้หญิงไทยไหม
ก็
อ่ะ
Do you like Thai girl?
yes, I like อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้โอ้โหเขาบอกว่าอร่อยมากไทยแลนด์อร่อยมากเย้ You like Thailand อร่อยมาก
Yes. Yes.
ถามแฟนเขาอายุเท่าไหร่
Do you have a wife or girlfriend?
Uh, yes. Thailand.
อร่อยถามว่า
Your girlfriend from Thailand?
Yeah.
ก็แฟนเขาเป็นคนไทย
อ่ารู้แล้วเขาเขาบอกว่าเขาชอบผู้หญิงไทยตรงไหนตรงตรงไหนเอาภาษาอังกฤษ
Why do you like Thai girl?
Sorry?
Why do you like Thai girl?
No, they are very kind and good, good heart. Yeah. Yes.
ใจดี
ฮะใจดี
ใจดีด่าเก่ง
คนไทยใจดี
ใช่
ด่าเก่ง
อ่าเขาพอพอพอถามต่อว่าเขาอยากไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตที่เมืองไทยหรือไปสวีเดนอ่ะ
กูต้องพูด
ลองลองอ่าใช้ชีวิตอยากใช้
Before you die, you What do you think you will live in here or Sweden?
Uh, I hope to live six months in Sweden and six months in Thailand. Yeah.
หกเดือนเขาไปกลับ
อ๋อไปกับ
ทุกปี
Because I like snow too.
อากาศที่นี่ อากาศที่นี่กับอากาศที่นั่นแตกต่างกันยังไง เป็นภาษาอังกฤษ
มันก็หนาวนั่นแหละ
อ่ารู้พอรู้แต่ถามเป็นประโยคได้ไง ถามว่าอากาศที่นี่กับอากาศที่นั่นเป็นไง
How weather in Sweden now?
Now it's about uh, minus uh, fifteen degrees and we have snow, snow นิดหน่อย
ลบสิบห้ามีหิมะตอนนี้
ลบสิบห้า
มีหิมะ
โอ้
Sometimes we have about thirty degrees. Cold, but we have a winter jacket and hats and yes.
โอเค
แปลว่าตอนนี้
อ๋อ
In in Thai now like this is cold from Thai.
หนาวแล้ว
Oh, for me hot. <laughs> For me, ร้อนมาก <laughs>
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมาดูไหมถาม
มาไหมแฟนมาไหม
Uh, when competition here do do you look here?
Yes, I will come for look, yes.
มาไหม
มา
อยากเจอหน้าได้ไหมอยากอยาก
ฝากเชียร์หน่อย
อยาก ฮะอ๋อไม่ไม่ใช่อยากเจอหน้าแฟนเขาได้ไหมอยากสัมภาษณ์
เฮ้ย ไม่เอา
ไม่ถามเอาต้องถามอยากให้ว่าพูดได้ไหม
โดนต่อย
ไม่อยากถ้าพามารู้จักได้ไหม
ไม่เอาไม่รู้จัก
เอาเรานี่ไม่ใช่มารู้จักพ่อเนี่ย
ไม่เอา
ฮะไม่ใช่รู้จักโจรู้จักพ่อถามเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเขาโดนด่าเดี๋ยว
ฮะโดนด่าก็โดนด่า ก็เอาพี่ชายถามนิดนึง
ไม่เอาไม่มา
จำไม่ได้
จำไม่ได้
คือครูไปหมดแล้ว
คือกูฮะ
Can you take picture for us together?
อ่า มาถ่ายรูปขอถ่ายรูปอ่ะเขาอยากถ่ายรูปกับพวกเราเย่แม่ อ่ามาถ่ายทีมชายไปลุกมาหน่อย เสื้อเสื้อไปไปเขาอยากถ่ายขยับมานี่ขยับมานี่หน่อย
เพิ่มมาฝั่งนี้
ขยับมานี่หน่อยขยับโอ้สุดยอดเลยเขาเป็นคนจิตใจดีงามมากเย่เขาบอกสูงมาก มันไม่กินข้าวเลยมันกินแต่ไก่
สองสาม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องนี้หน่อยขยับไป กล้องนี้
One two three ดูมันตามกับเพื่อนปะ One two three
บอกโจบอกว่าคนนี้ไม่กินข้าวกินแต่ไก่บอกเลย กินแต่น่องออกไก่บอกเลย อ่า
He he tall because he don't eat rice but eat chicken every meal.
Oh,
อ่าอ่า
<laughs>
เฮ้
no.
Eat only chicken.
เฮ้
Yeah.
<laughs>
แล้วเขากินอะไรถามเขากินอะไรถึงถึงขาวขนาดนี้
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วโอเค thank you very much.
Thank you. ขอบคุณครับ
Yes. เอ่อ
Eric.
อีริก
By Eric, yeah. คุณ Eric, yeah.
อ่า
ชินโจ
อันนี้อันนี้
John. Oh, yeah.
อันนี้คลัสดีคลัสดี
ชินโจ
Trustee.
คลัสดีคลัสดี
เนม เนมคัสตี
อ่า nickname ไทยคลัสคลัสดี
Oh, D also.
คลัสวีริคุสเย่
Yeah.
นี่ชินโจ
Chincho.
ชินโจเย่ชินโจ
อันนี้เฟอร์
Chincho.
เฟอร์
มิสเตอร์เฟอร์
เฟอร์
เออ
เฟอร์เย่
เฟอร์เฟอร์เฟอร์
เออ
เฟอร์ นี่ อายุยังน้อยอยู่ เออ แย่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 นี่ นี่อายุเยอะเยอะอายุ อายุกว่าอายุเยอะกว่านี่ อันนี้ก็อายุเยอะกว่า โอเค you โค you thank you very much
สนุกมาก
สนุกมากครับสวัสดีครับ
เออขอบคุณครับ thank you
สวัสดีครับ ขอบคุณนะยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
โอเคโอเค
yeah.